สำหรับวันนี้ช่องฟ้าใส Channel ก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็สามารถเข้ามาติดตามและถูกใจได้นะครับ เพียงแค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติมเข้ามาในใต้คลิปนะครับ และก็กดตรงลิงก์เลยนะ เพียงแค่นี้ก็สามารถพูดคุยสอบถามกับเพจฟ้าใส Channel ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และก็วันนี้มาพบกับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับ และก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเป็นซันจิบุกถล่มโอนิงาชิมะนะ หรือว่าเป็นซันจิร่างใหม่ล่าสุดของเรานั่นเองนะ ก็คือเป็นสายหมัดนะครับ ก็ทำไมผมถึงเอาตัวนี้มาเล่นนะ เพราะว่าซันจิเนี่ยมันมันคือมันกันสถานะได้นะครับ อย่างเช่นแบบมันกันสถานะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะติดสถานะแค่สองวิ และก็คุณสมบัติพิเศษของมันนะ ก็คือมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เป็นธาตุที่สามารถเปลี่ยนสีได้ ทุกคนเห็นรูปหมัดอยู่ซ้ายมือไหม คือสีเริ่มต้นของมันแรกๆเลยก็คือเป็นสายหมัดสีเขียวนะ แต่ว่ามันจะสามารถเปลี่ยนสาย เอ้ย เปลี่ยนสีได้นะครับ ก็ต่อเมื่อมันโดนศัตรูตี โดน knockback หรือว่าโดนทำให้ล้มลงอ่ะ ก็จะสามารถเปลี่ยนสีแล้วก็เด้งเลือดนะครับ ก็สมมติว่าศัตรูที่เป็นธาตุสีแดงมาตี เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ถ้าธาตุสีน้ำเงินมาตีก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ และถ้าสีเขียวมาตีเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ก็คือจะเปลี่ยนเป็นธาตุที่ได้เปรียบศัตรูนะครับ ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่ค่อนข้างโกงมากเลย ส่วนคุณสมบัติเนี่ยผมจะไม่อ่านนะครับ ก็คือผมจะเลื่อนให้ดูคร่าวๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือมันจะย่นสถานะผิดปกติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เราจะติดสถานะแค่สองวิ ไม่ว่าสถานะไหนก็ตามนะครับ โอเค คุณสมบัติก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วก็มาดูกันที่ skill ต่อนะครับ ส่วน skill หนึ่งแล้วก็ skill สองก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็ไปดูกันที่เหรียญต่อเลยนะครับ เซตเหรียญที่ผมใส่นะ ก็จะเป็นเซตสามโบอานะ ก็คือเป็นโบอาเจ็ดเทพ ร่างร่างเริ่มต้น และก็มีร่างที่เป็นสายหมัดน้ำเงิน และก็มีร่างล่าสุดนะครับ ก็คือโบอาฟิล์มเลส ส่วนโจมตีเนี่ยผมก็ใส่เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ใส่ป้องกันไปนิดหน่อยฮะ โอเคครับ ต่อไปเราก็ไปดูที่ sup tag กันเลยนะ สำหรับซันจิ ผมจะเล่นเป็นเขียวคู่แดงนะครับ ก็คือเล่นคู่บิ๊กมัม ก็คือ sup สีเขียวเนี่ยก็จะอยู่ สี่สิบสี่ เอ้ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน tag เนี่ยมันก็ไปไม่สุดนะ มันควรจะได้สี่ tag อะแต่ว่าบาวแมนของผมเนี่ยมันยังไม่เวลร้อยเลย นี่ก็คือรหัสรองของผมนะ โอเคครับ ถ้างั้นเราก็ไปดูกันในเกมของซันจิกันได้เลยนะครับ ก็มาพบกับเกมแรกนะครับ เป็นด่านของอาราบัสตานะครับ และก็ทางฝั่งเราก็มีทั้งโรเจอร์และหนวดขาวใหม่นะ ฝั่งศัตรูก็มีโรเจอร์หนวดขาวใหม่เหมือนกันนะ แล้วก็มียามาโตะ เอสยามาโตะ และก็ลูฟี่ เป็นร่าง อี เอ็กซ์ หมดเลยอะทางฝั่งเขา ฝั่งเรามี อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ แค่สองตัวนะ ก็คือโรเจอร์กับหนวดขาว นอกนั้นก็รีเจน โอเค มาดูว่าเราจะสามารถสู้โรเจอร์ร่างใหม่ได้ไหม แต่ผมได้ยินมาคร่าวๆนะว่ามันสามารถสู้หนวดขาวได้นะครับ หนวดขาวร่างใหม่อะ สำหรับซันจิ โอเค เดี๋ยวผมจะเตะโรเจอร์ไปที ปั้งเข้าไป สามหมื่นห้าเลยนะ แต่มันไม่ตายอ่ะ อุ๊ย โดน knockback เราโดนโรเจอร์ทำ knockback เนี่ยเราจะไม่เปลี่ยนสีนะ เพราะว่าเราไม่ในในตัวของเรามันมีแค่สามสี มันไม่มีสีที่ชนะทางโรเจอร์ แต่เอาจริงๆเนี่ยโรเจอร์เป็นธาตุสีดำ พวกธาตุสีเขียวแล้วก็น้ำเงิน แล้วก็แดงเนี่ยมันชนะโรเจอร์ได้หมดเลย ชนะสีดำอ่ะ โอเค ผมจะหาจังหวะนะ เอาเดี๋ยวผมจะเล่นหนวดขาวดู มา เฮ้ย เอาเอสดีกว่า นี่ไง แปดพัน โอ้ เลือดมันเด้ง เปลี่ยนเป็นยามาโตะทัน เฮ้ย เราจะโดนเอสยามาโตะ โอ้โห เรียบร้อย นั่นไง ว่าแล้ว โดนเอสยามาโตะฆ่าตาย เดี๋ยวใหม่อะ คือตัวเราเนี่ยจะแพ้เอสยามาโตะอย่างมากเลยนะ แพ้พวกไอ้ one shot อะ ตัวที่ one shot แรงๆเนี่ยเราแพ้หมดเลย คือตอนนี้เราเป็นสีเขียว นี่ไงโรเจอร์ เรียบร้อยไป เราเป็นสีเขียวเราจะแพ้สีแดง เราต้องโดนสีแดงทำ knockback เราถึงจะเป็นสีน้ำเงิน โอเค ยามาโตะไม่ตายนะ เดี๋ยวหลบก่อน เดี๋ยวโดน one shot อีก เดี๋ยวผมมายึดธงเลยดีกว่า คือโรเจอร์ร่างใหม่เนี่ย เป็นตัวที่ค่อนข้างโกงมากเลย มันเป็นสายวิ่งแล้วก็เด้งเลือดเนี่ย เด้งบ่อยมาก โดน knockback เนี่ยก็เด้งเลือด โดนโจมตีก็เด้งเลือดนะครับ แถมยังเวลาดึงธงเนี่ยยังกระจายฮาคิราชันมาอีก ถ้าเราไปตีเนี่ยเราก็อยู่ในสถานะหลับเลย มา ดึงเสร็จแล้วใช่ไหม นี่ยังโดนไปลูกนึง เอาคิง คิง อุ๊ย นี่คิงเตะเราล้มนะครับ เราเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้ว มาโรเจอร์ เอาหน่อย ราชา เอาหน่อยดิ เอา เราเลือดไม่ลดนะ เราถึกมาก นี่ไง เอ้า ไงมาถีบพ่อหนวดขาวแล้วเนี่ย อ๋อ พวกนั้นตาย <laughs> เมื่อกี้ผมกะจะเลงคิงนะครับ เมื่อกี้ แต่ไม่คิดเลยว่าพวกนั้นตายก่อนอะก็เลย warp มาถีบพ่อหนวดขาวเลย มาเตะคลิปไปที นี่โดนเยอะอยู่ อุ๊ย โดนเอสยามาโตะลอย แต่ดีที่เราเป็นสีน้ำเงินนะ เข้าไม่เยอะ มาขอทีบไปที นี่ไง สองหมื่นสี่ เป็นไง คือซันจิเนี่ยต้องเน้นระยะนะครับ เวลาเล่น เกมนี้น่าจะชนะไปนะ เกมแรก โอเค จบที่สี่ธงนะครับ คิวการเล่นเราเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะ แต่เราก็ support เพื่อนได้ดีอยู่ เดี๋ยวมาดูคิวการเล่นก่อน สำหรับเกมแรกนะครับ เราก็ได้ไปสองคิวเองนะ และก็ยึดธงไปหนึ่งครั้ง ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวเกมต่อไปกันเลย ก็มาพบกับเกมที่สองนะครับ เป็นด่านของโลกทาวนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะ คือเราเล่นซันจิเนี่ยเราต้องเน้นระยะ เราจะเข้าไปแทงไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวที่ burst damage แรงๆเนี่ยมันมีเยอะมากตอนนี้ อย่างเช่นไอ้แชงเนี่ย แชงเขียวเนี่ย คือแชงหมัดเขียวคือเราจะแพ้อย่างมากเลย เวลามันมีฮาคิราชันไอ้ฮาคิผมแดงเออฮาคิราชันนั่นแหละถูกแล้ว แพร่กระจายออกมาเนี่ย เราจะไม่สามารถล็อกเป้ามันได้นะ โอเค ทีมของเราก็จะมี อี เอ็กซ์ กันอยู่สามคนเลย มีแค่เราเป็น Legend คนเดียว ส่วนฝั่งศัตรูเนี่ยก็เป็น อี เอ็กซ์ สอง นะครับ คุซันและก็คาราสึไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปยึดธงสองนะ เราเน้น support ไม่เน้นแทง เพราะว่าเราแทงไม่ไหว ให้ยามาโตะไปก่อนนะ แล้วก็คิดรอ เฮ้ย ทีมเราไม่มีสายโล่นี่ คงต้องกันธงกันเองแล้ว แบบเนี้ย เอาไม่ warp ไปเฉยเลย อยู่ไกลเกินแล้วไง ถ้างั้นก็เดียเบอร์จัมไป นี่ อุ้ย เราโดนแชงโจมตีนะ ดีนะที่ไม่ตาย เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยตอนนี้ เดี๋ยวหาจังหวะดีๆก่อน ให้ skill เปิดก่อนก็ได้นะครับ เอาจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปสู้นะ ไม่ต้องใจร้อนนะ ยังไงก็ต้องแบบเราเล่นแบบเน้นระยะเนี่ย เราเล่นซันจิเราต้องเน้นระยะให้มาก อ้าว ใช้สายฟ้าช็อตเราไม่ไม่โดนหรือไงบิ๊กมัม อ้าวทางนี้ยามาโตะ ยามาโตะมาหลอยธงนี่ เฮ้ย ถือว่าแรงอยู่นะ อ้าว ยังจะยึดอีก นี่ไง เหมือนสาม เราเป็นธาตุสีแดงนะ เราแพ้สีของยามาโตะเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวรอให้ skill เปิดก่อน อ้าว ไคโด ไคโด warp ไปธงแรกแล้ว เราต้องกันกันเองนะ เราไม่มีสายโล่ อ้าว ดอทแล้วใช่ไหม ดอทแล้ว อุ้ย โดนขัด skill โธ่ โอ้ย โดนอีก โดนตัดเลือดนะครับ แต่ดีที่เราติดสถานะไม่นาน นี่ไง โดนลูกเตะเข้าไปทีนึง แต่มันไม่ตายนะ ใครโดนมี มันมีเด้งเลือดกันตายอะ เรียบร้อยเลยเรา เกมนี้น่าจะแพ้นะ ผมคิดว่า เพราะว่าโดน โดนมายึดธงบ้านเนี่ย อ้าว ศัตรูตายหมดแล้ว ยามาโตะ ยามาโตะเอาไง อ้าว ยามาโตะโดนตีเกาะหายแล้ว งั้นก็ลูกเตะดาวตกไป เอ้า เดี๋ยวนะ เราเตะไม่โดนเฉยเลย เอาเอาไหมนี่ไง เรียบร้อย เราติดบูทเราจะแรงหน่อยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวถีบใส่หนวดดำเลย นี่ไง เตะ เมินหนึ่ง โอเค นี่กะ รีบยึดธงเลย เกมพลิกได้แน่ เกมนี้น่าจะพลิกนะครับ เมื่อกี้คิดว่าจะแพ้แล้ว เกือบแพ้ห้าศูนย์มาคาราซึ อ้าว เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเก็บถังเลือด เออ จานใหญ่จานนี้ หมาบิ๊กมัม ใส่ตัวตัวกันหน่อย เฮ้ย ไม่ให้ยึด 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 เราจะแพ้ นี่ เตะให้ล้มไป เอ้า จะยึดอีก นี่ไง เรียบร้อย เฮ้ย เหลือแชง อ้าว จบไปนะครับเกมนี้ ก็เราก็ชัยชนะก็เป็นของเราเหมือนเดิมนะ เกมที่สองนะครับ เกือบแพ้แล้วเมื่อกี้ เหลืออีกแค่นิดเดียวบิ๊กมัมก็จะยึดได้แล้ว เกมนี้ก็รู้สึกว่าจะฆ่าเยอะอยู่นะ นี่ไง ฆ่าไปห้าคิวเลย แล้วก็ยึดธงไปแค่ธงเดียวนะครับ เอ้า ทางฝั่งศัตรูเนี่ย ตัวสุดท้ายมาได้ไงเนี่ย แรงบีเนี่ย บอทหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห บอทจริงด้วย ผมก็ว่าอยู่นะ ว่าทำไมมัน เออทำไมมันอ่อนจัง โอเค ถ้างั้นก็ไปชมกันอีกเกมนะครับ ผมจะเล่นอีกเกมนะ และก็เกมที่สามนะครับ สำหรับวันนี้นะ ทีมเราก็จะมี อี เอ็กซ์ ก็เหมือนจะเป็นคิดรอนะ ตัวเดียว ส่วนฝั่งศัตรูเนี่ยก็จะมี อี เอ็กซ์ สามตัวเลย เป็นโซโล บุก ถล่ม และก็ไคโด ไฮบริด และก็โรเจอร์ร่างใหม่นะ มีแต่ตัวตึงๆเลย เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยเราจะเน้นระยะเหมือนเดิมนะ แผนเดิม อุ้ย อือหือ โดนโรเจอร์ร่างใหม่มาเลย มา เดี๋ยวถีบเข้าไปที นี่ไง สองหมื่นสี่นะ เกือบตาย เอา เดี๋ยวฆ่าให้ตายเลย นี่เรียบร้อย ลูกเตะดาวตก เอ้า เดี๋ยว ไอโซโลมันหลอย เรียบร้อยเลยเรา เอาใหม่อะ โอ้ย ห้าศูนย์แล้วเนี่ย มาถีบไคโด ไคโด ถ้าทีมเนี่ยมีไคโดเนี่ยคือไม่ว่าทีมไหนนะครับ โอกาสชนะเนี่ยสูงมากเลย เพราะว่าไคโดเนี่ยมันเกรียนมากเลย เป็นตัวที่แบบ เป็นตัว main ของผมเลยนะ ในตอนนี้ไคโดไฮบริดเนี่ย เป็นตัวที่เก่งมากๆเลย เอ้า มันมาอีกแล้ว ตอนนี้เบตตี้ทำให้เราเป็นอมตะอยู่ มา ไล่สักหน่อยอะ ลูกเตะธรรมดาเนี่ยมัน มันไม่ไกลอะ เอ้า เดี๋ยว โอ้ย เราน่าจะตายแน่เลย เมื่อกี้ เอ้ย เรียบร้อย เมื่อกี้เหมือนเราจะหลอนไปตีพวกเดียวกันเนี่ย โอเคเอาใหม่อะ เลือดมันน้อยแล้วมาทีไปทีไม่ตาย แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีน้ำเงินแล้ว มาใส่ชุดหนึ่งเรียบร้อยครับใส่ไปชุดหนึ่งเตะดาวตก อ้าว ทางนี้ก็ ไอโมเน่ ซันจิจะไม่เตะผู้หญิงนะแต่ว่าในเกมนี้ไม่ใช่นะครับ เตะให้หมดเลยไม่สนลูกใคร มาทีไปทีเอ้ามาล็อกโซโล อะไรเนี่ย ครับเกมจะพลิกไหมเกมนี้จะพลิกไหม มีคนไปหลอยธงแรกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบตตี้ไปทางนั้นดีกว่าเอาทางนี้ตาย เดี๋ยวไปช่วยเบตตี้ต่อนะครับเพราะว่าทางนี้เคลียร์หมดแล้ว โรเจอร์ใช่ไหม โรเจอร์ใช่ไหม มาขอใส่สักชุดหน่อย นี่ไงเฮ้ยมันไม่ตาย เดี๋ยวให้มันยึดได้ก่อนนะ เอาไหม อ้าวยึดได้แล้ว มาทีบเข้าไปทีเรียบร้อยสองหมื่นสาม โอเค ธงธงกลางเราโดนยึดแล้วนะ เกมนี้น่าจะแพ้นะครับผมคิดว่านะเพราะว่าตอนนี้ตึงมากเลย เอาคิงไม่ตายอีก อันเบอร์นะครับตอนนี้เป็นคิงสายหมัดนะนี่เรียบร้อย โอ้ไม่น่าจะยึดทันนะครับธงกลาง โอเคก็จบไปเรียบร้อยนะครับ เกมสุดท้ายเนี่ยก็คือเราเราแพ้นะ แต่ว่าน่าจะสวยอยู่นะ สำหรับคิวการเล่น เดี๋ยวมาดูกัน โอเคคิวการเล่นของเราก็จบไปสี่คิวนะครับแล้วก็ยึดหนึ่งธงไป คะแนนก็จะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เลยนะก็ถือว่าไม่แย่ โอเคครับถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เลยนะถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ